สวัสดีครับ เคล็ดลับกับนัดพิษกลับมาพบกับท่านอีกครั้งก็เป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มีเคล็ดลับพิเศษ ทริคง่ายๆในการดูพระแบบสบายๆแต่แท้แน่นอน พิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ สำหรับวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับกับพระที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่สุดแห่งที่สุดของยุคนี้พ.ศ.นี้เลยทีเดียวครับ เป็นพระเครื่องที่แพงระยับ ตอนนี้เหรียญรุ่นที่ไม่ค่อยแพงต้องว่ากันที่หลักหมื่น ถ้าองค์ท็อปสุดเนื้อทองคำผ่าน10 ล้านไปนานแล้วครับ เป็นเทพเจ้าแห่งชายฝั่งทะเลตะวันออกครับ พูดมาถึงตรงนี้หลายท่านคงเดาออกแล้ว ว่าผมกำลังหมายความถึงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ วัดละหารไร่ตั้งอยู่หมู่ที่8ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง หลวงปู่ทิมอิสริโกเป็นพระที่น่าเคารพบูชายึดมั่นในพระธรรมพระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มักน้อยสมถะฉันอาหารเจฉันมื้อเดียว เรียกได้ว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่แท้จริง วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ชัดเจน มีประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่มีไว้สักการะบูชามักจะประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต รวมทั้งการขอพรสิ่งใดก็มักจะสำเร็จสมหวังสมดังใจปรารถนาทุกประการ ทำให้ราคาค่อยๆขยับขึ้นผมขอเน้นว่าค่อยๆขยับนะครับเพราะว่าไม่มีการปั่น ขึ้นตามความศักดิ์สิทธิ์แท้ๆครับ เพราะมีการบอกเล่าสืบต่อกันมาปากต่อปากจนขยายในวงกว้างส่งผลให้มีการเสาะแสวงหาพระเครื่องของหลวงปู่อย่างกว้างขวาง จนทำให้ราคาหาเช่าแพงขึ้นเรื่อยๆ จนทะลุหลัก10 ล้านขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอย่างที่นำเรียนข้างต้นครับ สำหรับพระที่ผมจะมาบอกเคล็ดลับแก่ท่านในวันนี้จัดว่าเป็นที่สุดของที่สุดรุ่นหนึ่ง แห่งพระเครื่องหลวงปู่ทิมทีเดียวครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี 2518 หรือเหรียญหยดน้ำโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี 18 การจัดสร้างเนื้อทองแดงจำนวน 5,000 เหรียญ ต่อโค้ดทะไว้ที่บนสังคติ ลูกศิษย์ได้สร้างถวายก่อนที่หลวงปู่ทิมจะล้มป่วยหลวงปู่ทิมปลุกเสกให้เป็นที่เรียบร้อยสบายใจหายห่วงครับผม ผู้จัดสร้างคือท่านมงคลนาคแพน ผู้รับเหมาก่อสร้างโบสถ์และศาลาการเปลี่ยน หลวงปู่ท่านได้แจกให้หมอพยาบาลลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดและผู้ที่มาเยี่ยม ขณะที่หลวงปู่อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา การปลุกเสกและอธิษฐานจิตเน้นให้ผู้บูชาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุยืน มีอำนาจพุทธคุณรักษาโรคกรรมเวร ลักษณะเหรียญเป็นรูปทรงหยดน้ำ ด้านหน้าเป็นรูปทรงหยดน้ำ มีรูปหลวงปู่ทิม ด้านบนมีอักขระอุ ด้านข้างมีอักขระมะและอะ มีชื่อหลวงปู่ทิมอิสริโกใต้องค์หลวงปู่ และเลข 96 หมายถึงอายุหลวงปู่ ขอบเหรียญด้านในอักขระมะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธ ด้านล่างเขียนว่าศิษย์สร้างถวาย องค์นี้แท้แน่นอนเป็นพระแท้ดูง่ายครับ ค่านิยมต้องว่ากันที่เกือบแสนครับ เราดูลักษณะภาพรวม ความคมชัด เหรียญไม่บวม ความเก่าสมอายุก่อนนะครับ ต่อไปมาที่เคล็ดลับครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี 2518 มีเคล็ดลับอยู่ที่ด้านหลังองค์พระ ทางด้านขวามือของเรานะครับ ขอให้ท่านสังเกตตรงปีกเหรียญนะครับ จะมีรอยสามเหลี่ยมที่บุ๋มลงไป ปีกด้านขวานะครับ รอยบุ๋มรูปสามเหลี่ยมนี้จะต้องลึกและกว้างกว่ารอยที่ด้านซ้าย มากน้อยแล้วแต่องค์นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับพิเศษทริคง่ายๆในการดูเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี 2518 นะครับ เคล็ดลับกับนักพิษ www.natpit.com มิติใหม่แห่งการบูชาพระเครื่อง สุดยอดแห่งการรับประกัน 3 มาตรฐานสูงสุด 1. รับประกันพระแท้ตลอดชีวิต 2. รับประกันความพอใจนานถึง 15 วัน และ 3. รับประกันราคาเช่าคืน ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ และพบเคล็ดลับกับนักพิษได้ใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ